ผมจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับอุโมงค์น้ำครับหรือสวิมมิ่งพูลครับแห่งแรกและแห่งเดียวในไทยมูลค่ากว่า สามสิบ ล้านบาท หลังจากมีดราม่าเนี่ยโตโน่เนี่ยฝึกทดสอบสมรรถภาพร่างกายเตรียมไปว่ายข้ามแม่น้ำโขงจากกระแสดราม่าคุณโตโน่ภาคินเนี่ยเตรียมไปว่ายข้ามแม่น้ำโขงเพื่อระดมทุนจัดหาเครื่องมือแพทย์ให้กับโรงพยาบาลในประเทศไทยและสปป.ลาวภายใต้โครงการ One Man and the River หนึ่งคนว่ายหลายคนให้ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้ ซึ่งระหว่างการทดสอบสมรรถภาพร่างกายตัวเองในอุโมงค์น้ำเนี่ยนะครับเพื่อวัดค่าปอดก่อนที่จะลงไปว่ายน้ำจริงนั้นเนี่ยได้เกิดประเด็นถกเถียงในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะในการเข้าทดสอบว่าเสียเงินหรือไม่เนื่องจากนักศึกษาเนี่ยไม่สามารถเข้าไปใช้งานเนื่องจากอุโมงค์น้ำเนี่ยเขาบอกมันมีมูลค่าค่อนข้างสูงจากประเด็นดังกล่าวเนี่ยทำให้หลายคนให้ความสนใจและตั้งข้อสงสัยว่าไอ้เจ้าอุโมงค์น้ำเนี่ยถูกนำมาใช้งานอย่างไรและมีมูลค่าสูงจริงหรือไม่ จากข้อมูลเนี่ยพบว่าเจ้าอุโมงค์น้ำเนี่ยนะครับได้ถูกนำมาจัดแสดงในผลงานวิจัยนวัตกรรมทันสมัยในโอกาสครบรอบ ยี่สิบเอ็ด ปีแห่งการสถาปนาคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาจุฬาครับเมื่อวันพุธที่ สามสิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทั้งนี้พบว่าเจ้าอุโมงค์น้ำเนี่ยเป็นเครื่องเดียวในประเทศไทยและเครื่องเดียวในภูมิภาคอาเซียนมูลค่ากว่า สามสิบ ล้านบาทครับที่ได้รับการออกแบบเพื่อใช้สำหรับการฝึกซ้อมการทดสอบสำหรับนักว่ายน้ำโดยมีคุณสมบัติเนี่ยสามารถสร้างกระแสน้ำและควบคุมความเร็วของกระแสน้ำได้ตามต้องการด้วยระบบคอมพิวเตอร์โดยมีความยาวอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า เมตรและมีความกว้างอยู่ที่ สองจุดห้า เมตรมีมอเตอร์ใบพัด สาม ตัวขนาด หนึ่งร้อยสิบ กิโลวัตต์ข้อดีของเจ้าอุโมงค์น้ำนี่คือการไหลของน้ำเนี่ยเป็นการไหลแบบราบเรียบนะฮะนั่นคือทุกโมเลกุลของน้ำเนี่ยจะไหลเท่ากันหมดสามารถตั้งค่าความเร็วของน้ำได้นอกจากนี้ยังมีกล้องความเร็วสูงทั้งหมด สิบหก ตัวรวมไปถึงกล้องวิดีโออีก สอง ตัวสามารถนำมาใช้วิเคราะห์ท่าทางการเคลื่อนไหวของนักกีฬาว่ายน้ำได้และใช้ในการฝึกพลังงานในการว่ายน้ำทำให้นักกีฬาเนี่ยมีสถิติที่ดีขึ้นเออท่านผู้ชมนะฮะคือมันแพงแล้วเรามีไว้ทำไมมีก็ต้องใช้สิมีแล้วมันไม่ใช้มันก็ไม่เกิดประโยชน์อะสิครับเพราะฉะนั้นมีแล้วต้องใช้มันจะแพงเราก็ต้องจัดหางบมาให้ได้แบบนี้หรือเปล่าคือถ้ามีไว้แล้วตั้งโชว์อย่างนี้ผมว่าก็อย่ามีเลยดีกว่าคิดไปก็เท่านั้นป่วยการเปล่าๆแต่ถ้ามีแล้วได้ใช้สำหรับนักกีฬาบ้านเราและไปสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติอย่างเงี้ยเวลี่กูดนะแต่ถ้ามีแล้วเก็บไว้เฉยๆก็ไม่รู้จะเก็บไว้ทำไม มันก็เหมือนเศษขยะนั่นแหละถ้ามีแล้วไม่ใช้ประมาณนั้นฮะขอบคุณครับ สนับสนุนรายการโดยไฟฉายพลังแรงสูงชาร์จโซลาร์เซลล์ไม่ง้อไฟบ้าน สามารถหาซื้อได้ที่ TikTok Shop เลือกที่ตะกร้าเลยนะครับ ศาลสั่งจำคุก สิบสาม ปี หก เดือน บาสมีดคู่ฆ่าสองโจรุมกระทืบ วันนี้นะครับวันที่ สิบเก้า ตุลาคมเนี่ยที่ศาลอาญาธนบุรีศาลนัดฟังคำพิพากษาที่พนักงานอัยการคดีอาญาธนบุรีเนี่ยยื่นฟ้องนายณัฐวุฒิหรือนายบาสอายุ ยี่สิบสอง ปีในความผิดเนี่ยต่อชีวิตแล้วก็ความผิดต่อร่างกายและคดีละหุโทษโดยศาลพิพากษาลงโทษจำคุกในบาส สิบสาม ปี หก เดือนปรับ ห้าร้อย บาทและสั่งชดใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่ผู้ร้องเป็นจำนวนเงิน สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยหกสิบหก บาทและก็มีอีกหนึ่งจำนวน หนึ่งแสนหกหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบหก บาท ย้อนกลับไปดูเรื่องนี้หน่อยคุณผู้ชมนะฮะอาจจะงงกันคดีดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคมปี หกสี่ โดยในบาสเนี่ยนะครับมีเรื่องกับกลุ่มวัยรุ่นระหว่างขี่รถจักรยานยนต์จากจังหวัดนครปฐมไปยังบ้านของแฟนสาวที่ถนนกาญจนาภิเษกแขวงหลักสองเขตบางแคกรุงเทพมหานครจากนั้นเนี่ยกลุ่มคู่กรณีเนี่ยไม่พอใจก็ยกพวกมาจำนวนหกคนไปหาเรื่องนายบาสเนี่ยถึงหน้าบ้านนายบาสก็ใช้มีดสปาร์ต้ายาวประมาณสิบแปดนิ้วและก็มีดปลายแหลมยาวสิบห้านิ้วออกมาต่อสู้ก่อนที่จะแทงฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเสียชีวิตสองรายและบาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งรายท่านผู้ชมพอจำคดีนี้ได้ใช่ไหมฮะนะวันนี้ศาลก็ตัดสินแล้วประมาณนี้ครับสำหรับเรื่องของน้องบาส
สนับสนุนรายการโดยครกและสากสแตนเลสสามศูนย์สี่ปลอดภัยใช้ง่ายหายห่วงเมียจะตำก็ใช้ได้ผัวจะตำก็ใช้ดีเมียยิ่งใช้ผัวตำยิ่งง่ายง่ายสามารถกดซื้อได้ทางตะกร้า TikTok Shop นะครับ
สองสาวตกหมึกดูจุดๆๆชมหอยก็ไปพบกับตำรวจแล้วนะฮะสารภาพไม่ได้ทำบริการจริงเป็นเพียงแค่คอนเทนต์ชายที่เห็นในรูปภาพเนี่ยก็เป็นแฟนหนุ่มจากกรณีโลกออนไลน์ใน Twitter เนี่ยได้มีการโพสต์เชิญชวนให้บริการตกหมึกและก็ดูจุดๆๆและก็ชมหอยและก็มีหมึกช็อตและก็มีซาซิมิพร้อมเครื่องดื่มในราคาเพียงท่านละ สามพัน บาทนะฮะเขาบอกสี่ชั่วโมงเต็มนะจำกัดรอบละ สองถึงสาม ท่านโดยมีการเปลือยกายสองคนท่านผู้ชมนะฮะถ่ายภาพข้างนักตกปลาและบริเวณริมทะเลชายหาดตำบลบางเสร่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีทำให้คนในพื้นที่เนี่ยรวมถึงคนตกปลาในพื้นที่วิพากษ์วิจารณ์กันถึงความที่มันไม่เหมาะสมกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นล่าสุดวันนี้ในวันที่ สิบเก้า ตุลาคมที่สภ.สัตหีบเนี่ยผู้ก่อเหตุสองรายครับก็เป็นผู้หญิงในรูปภาพเนี่ยแหละเดินทางมาแสดงตัวกับผู้กำกับสภ.สัตหีบว่าหนูเนี่ยแหละค่ะสองคนเนี่ยเป็นบุคคลที่อยู่ในรูปโดยตั้งกล้องถ่ายกันเองเบื้องต้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เตรียมดำเนินคดีในข้อหา นำข้อมูลสู่ระบบคอมพิวเตอร์ใดๆที่มีลักษณะอันลามกและเป็นข้อมูลคอมพิวเตอร์นั้นที่ประชาชนทั่วไปอาจเข้าถึงได้มีความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์มาตราที่สิบสี่วงเล็บสี่ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเขาก็ตรวจสอบประวัติย้อนหลังของทั้งสองคนไปนะว่าเคยไปกระทำแบบนี้ที่ไหนมาบ้างและเดี๋ยวจะนำมาประกอบกับหลักฐานต่างๆเพื่อจะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปไปฟังด้านหญิงสาวสองคนมั่งเขาบอกเบื้องต้นเนี่ยให้การว่ารูปดังกล่าวสองคนเนี่ยได้ถ่ายกันเองโดยผู้ชายบนเรือที่เห็นเนี่ยก็คือแฟนของเขาทั้งคู่โดยเรือตกปลาที่ถ่ายรูปนั้นเนี่ยก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเช่าเขาเอาเช่าออกไปแค่นั้นเองส่วนข้อความและรูปที่ลงว่าให้บริการตกหมึกดูจุดๆๆชมหอยหมึกช็อตซาเซมิพร้อมเครื่องดื่มในราคาท่านละ สามพัน บาทสี่ชั่วโมงเต็มจำกัดรอบละ สองถึงสาม ท่านเนี่ยเขาบอกว่าทำขึ้นเองนะและนำไปลงสร้างคอนเทนต์เฉยๆแค่นั้นเองเพื่อให้คนสนใจและมาติดตามไม่ได้บริการแต่อย่างใดก็ประมาณนี้ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมจะเชื่อหรือเปล่าคือมันเป็นเรื่องที่ไม่สมควรตกหมึกก็ตกหมึกหรือถ้าจะทำอย่างนี้ก็ทำกันลับๆพอไม่ต้องมาโปรโมทไม่ต้องมาโฆษณาอย่างนี้เดี๋ยวดีเขาบอกปากต่อปากแหละคือมันต้องแยกนะบางทีเนี่ยเด็กเขาก็ดูผู้ใหญ่เขาก็ดูคนสูงอายุเขาก็ดูแล้วคุณไปทำอย่างนั้นเนี่ยผมก็ไม่อยากอธิบายมากนะมันดูไม่เหมาะสมมันดูเป็นภาพลบการท่องเที่ยวสำหรับประเทศไทยคุณรู้ใช่ไหมฮะว่าชาวต่างชาติเนี่ยเขามองคนไทยมองผู้หญิงไทยลักษณะแบบไหนคุณยิ่งไปตอกย้ำอ่ะคุณนึกออกใช่ไหมคุณยิ่งไปตอกย้ำการกระทำแบบนั้นมันทำให้คุณเสื่อมค่ามากๆเลยด้วยความเคารพนะฮะถ้ามันเป็นคอนเทนต์ก็พอแล้วหยุดแค่นั้นแต่ถ้าคิดจะทำแบบนี้ก็อย่าไปทำมันเลยดีกว่าประมาณนี้นะฮะชาวบ้านชาวช่องเขาเดือดร้อนด้วยภาพลักษณ์มันจะเสียหายขอบคุณครับ
สนับสนุนรายการโดยครกและสากสแตนเลสสามศูนย์สี่ปลอดภัยใช้ง่ายหายห่วงเมียจะตำก็ใช้ได้ผัวจะตำก็ใช้ดีเมียยิ่งใช้ผัวตำยิ่งง่ายง่ายสามารถกดซื้อได้ทางตะกร้า TikTok Shop นะครับ
ไปดูเรื่องของคุณศรีสุวรรณหน่อยครับเขาบอกคุณศรีสุวรรณโพสต์คำคมทำดีแล้วไม่มีใครชอบยังไม่หนักใจเท่าทำชั่วแล้วมีแต่คนเชียร์คุณศรีสุวรรณจรรยาเลขาธิการสมาคมการพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยเนี่ยก็โพสต์ เฟซบุ๊ก กรณีถูกนายวีรวิทย์เดินปรีเข้าไปชกหน้ากลางวงสัมภาษณ์ขณะเข้ายื่นหนังสือต่อกองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีก็เรียกร้องให้ตรวจสอบคุณโน้ตอุดมในกรณีของเดี่ยว สิบสาม ที่สนับสนุนม็อบทำหน้าที่แทนเราผิดหรือไม่อย่างไรนั้น ล่าสุดเช้าวันนี้เนี่ยวันที่ สิบเก้า ตุลาคมเนี่ยนะครับคุณศรีสุวรรณจรรยาก็ได้โพสต์ภาพของอาจารย์จตุพลชมพูนิชขออนุญาตเอ่ยถึงอาจารย์นิดนึงนะฮะเพราะว่าตามข่าวเขาบอกเป็นคำคมระบุว่าทำดีแล้วไม่มีใครชอบยังไม่หนักใจเท่ากับทำชั่วแล้วมีแต่คนเชียร์เพราะคนที่ยิ่งเห็นคนทำเลวแล้วยิ่งยินดีก็มีแต่คนเลวด้วยกันเท่านั้นเองคือมันก็เป็นคำคมคือสนับสนุนความรุนแรงไหมไม่แต่สิ่งหนึ่งที่คนหลายๆคนเขารู้สึกว่าเออพี่อ่ะบางทีอ่ะมันก็อวยจนเกินไปเขาเรียกว่าหมั่นไส้คือถ้าตามภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าหมั่นไส้คนเนี่ยเขาหวังว่าให้พี่ศรีสุวรรณเนี่ยเป็นกระบอกเสียงมีปากมีเสียงแทนเขาตรวจสอบในสิ่งที่มันไม่ชอบมาพากลตรวจสอบในสิ่งที่รัฐบาลทำแต่เรื่องโน้ตอุดมเนี่ยผมบอกเลยว่ามันหยุมหยิมและการที่โน้ตอุดมเขาจะไปพูดว่าเนี่ยรถมันติดหน่อยนะเพราะว่าติดม็อบคนเขาไปทำหน้าที่แทนเราหลายคนเขาก็เขาก็ไม่ต้องการรัฐบาลเอาถ้าพูดก็พูดหลายคนเขาต้องการเขาไม่ได้เอ่ยใครเขาไม่ได้บอกว่าเฮ้ยคุณออกไปชุมนุมนะไม่ใช่ พวกนั้นนะเขาออกไปแสดงสิทธิ์และเสียงของเขาเองเออถ้าคุณโน้ตออกไปป่าประกาศว่าเอ้ยไปชุมนุมกันอะไรอย่างเงี้ยอีกเรื่องหนึ่งถ้าคุณพี่แยกแยะได้นะและถ้าผมมองเนี่ยมันเรื่องความบันเทิงล้วนๆเลยและคนที่จะตอบคำถามนี้คนที่จะดิ้นเรื่องนี้เนี่ยนายกรัฐมนตรี ไม่ใช่พี่ศรีไม่ใช่พี่สนธิยาด้วยความเคารพนะฮะคือ ความคาดหวังประชาชนอย่างพวกเราอยากให้คุณพี่ตรวจสอบรัฐบาลการใช้เงินของรัฐบาลการใช้เงินของหน่วยงานต่างๆมันใช้คุ้มไหมประชาชนได้ประโยชน์ไหมถ้าพี่ทำแบบนี้ได้พี่จะเวลิกูลมากๆแต่สิ่งที่เห็นน่ะ เราไม่เคยเห็นสิ่งเหล่านั้นไงคุณพี่ สิ่งที่คุณพี่ไปร้องเราไม่เคยเห็นว่ามันจะสำเร็จเกี่ยวกับรัฐบาลสักเรื่องนึง อยากให้คุณพี่ไฟท์มากๆเรื่องของรัฐบาลเนี่ยทำอะไรบ้างประชาชนได้ประโยชน์อะไรบ้างแล้วถ้าทำอย่างนี้เนี่ยจะมีแต่คนรักพี่ ไม่มีคนด่า จริงๆถ้าพี่อยากรู้ว่าคนรักพี่แค่ไหนคนสนับสนุนแค่ไหน พี่ไปพร้อมบอดี้การ์ดพี่ก็ได้ครับ แต่ไม่ต้องพกอาวุธนะไปสัก สามสี่ คนพอถ้ากลัวความไม่ปลอดภัยลองไปเดินตลาดดูลองไปถามดูลองไปคุยกับพ่อค้าแม่ขายดูลองไปคุยกับชาวบ้านดูลองเดินไปชุมชนดูซิว่ามันจะเป็นอย่างไรสำรวจดูว่าณวันนี้เนี่ยคนรักเราเท่าไหร่คนเกลียดเราเท่าไหร่ ผมไม่ได้ตำหนิพี่นะผมไม่ได้ว่าพี่ไม่มีเจตนาอย่างนั้นเพียงแต่อยากจะเตือนว่าเฮ้ย บางสิ่งที่เราทำเรื่องการร้องเรียนมันถูก แต่มันควรร้องเรียนให้มันถูกเรื่องและก็โอกาส ประมาณนี้ฮะด้วยความเคารพขอบพระคุณนะฮะ
สนับสนุนรายการโดยไฟฉายพลังแรงสูงชาร์จโซลาร์เซลล์ไม่ง้อไฟบ้านสามารถหาซื้อได้ที่ TikTok Shop เลือกที่ตะกร้าเลยนะครับ
คลังชงปลดแบ็คลิสต์เครดิตบูโรครับใครมีหนี้เนี่ยนะครับแล้วเคลียร์หนี้เก่าหมดแล้วเขาบอกจะพ้นบัญชีดำทันทีแก้ปัญหาการไปพึ่งหนี้นอกระบบเมื่อวานนี้วันที่สิบแปดตุลาคมครับนายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยเขาก็เปิดเผยว่ากระทรวงการคลังเนี่ยได้หารือในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเกี่ยวกับข้อเสนอของเครดิตบูโรโดยอยากให้สถาบันการเงินเนี่ยที่ไม่ใช่ธนาคารพาณิชย์เช่นพวกธุรกิจลิสซิ่งเช่าซื้อรวมไปถึงนาโนไฟแนนซ์และก็ฟิโก้ไฟแนนซ์สามารถเข้าไปเป็นสมาชิกที่จะส่งข้อมูลเครดิตบูโรได้เพื่อเป็นฐานข้อมูลในการประเมินสินเชื่อให้ครอบคลุมมากขึ้นอย่างไรก็ดีเนี่ยเขาก็มีความเป็นห่วงนะในเรื่องของการจัดทำบัญชีรายชื่อแบ็คลิสต์ที่มีเงื่อนไขว่าผู้เป็นหนี้เสียขาดการชำระเกินสามเดือนขึ้นไปเนี่ยก็จะถูกขึ้นบัญชีดำซึ่งเขาบอกข้อแรกเนี่ยทำให้ไม่สามารถไปขอกู้ในระบบได้แม้จะมีการจ่ายหนี้ครบหมดแล้วก็ยังไม่ถูกปลดออกจากบัญชีดำและยังมีชื่อค้างอยู่ในระบบ สองครับยังไม่สามารถยื่นกู้ได้นานถึงสองปีซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเขาบอกมีผู้ร้องเรียนเนี่ยนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของการขึ้นบัญชีดำเนี่ยมาที่กระทรวงการคลังเนี่ยนะครับมากกว่าหนึ่งล้านรายดังนั้นจึงขอเสนอให้เครดิตบูโรเนี่ยต้องแก้ไขประเด็นนี้หากมีใครมาเคลียร์หนี้เนี่ยในหนี้เก่าเนี่ยหนี้หมดเนี่ยนะครับก็จะพ้นจากการถูกขึ้นบัญชีดำทันทีเพื่อช่วยคนรายได้น้อยเนี่ยเข้าถึงสินเชื่อไม่หันไปพึ่งหนี้นอกระบบโดยกระทรวงการคลังเนี่ยจะเร่งหารือกับธนาคารแห่งประเทศไทยเพื่อเดินหน้าแก้ไขกฎหมายซึ่งเชื่อว่าอาจจะใช้เวลาไม่นานก่อนจะเสนอครม.อนุมัติและเข้าสู่ขั้นตอนการพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับคนที่มีชื่อติดแบ็คลิสต์มันไม่ได้หมายความว่าเขาจะเคลียร์ให้คุณเลยนะคุณจะต้องเคลียร์หนี้เก่าก่อนค้างชำระก็โปะจัดการให้เรียบร้อยแล้วก็จะไม่ขึ้นบัญชีดำอะไรประมาณนั้นแต่ตรงนี้เนี่ยต้องผ่านการร่างพิจารณาก่อนเสนอครม.ผ่านสภาผู้แทนราษฎรก่อนถึงจะออกมาใช้ได้ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าอย่างไรกับเรื่องนี้เห็นดีด้วยไหมหรือว่าเอ้ยฉันไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันมาดูครับขอบคุณฮะ
สนับสนุนรายการโดยไฟฉายพลังแรงสูงชาร์จโซลาร์เซลล์ไม่ง้อไฟบ้านสามารถหาซื้อได้ที่ TikTok Shop เลือกที่ตะกร้าเลยนะครับ